อากาศร้อนแบบนี้การใช้เครื่องปรับอากาศคงจะทำให้หลายๆบ้านค่าไฟขึ้นกันใช่ไหมล่ะ คลิปนี้เราจะแชร์เทคนิคประหยัดพลังงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย ง่ายๆ โดยการ ปิด ตั้ง งด ล้าง ดูสิ แอร์กำลังทำงานหนัก ลดภาระที่ทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักด้วยการปิด ปิดพัดลมระบายอากาศหากไม่จำเป็น ปิดประตูหน้าต่างให้สนิท ไม่ใช่เพราะกันแอร์ออก แต่เพราะกันอากาศร้อนชื้นเข้ามาในห้อง ปิดผ้าม่านกันความร้อนจากภายนอก ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าและหลอดไฟที่ไม่จำเป็น หรือย้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าออกนอกห้องปรับอากาศ ปิดจอคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งาน เพราะคอมหนึ่งเครื่องปล่อยความร้อนออกมา ทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักขึ้น ตั้ง ตั้งอุณหภูมิ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา แล้วเปิดพัดลมเสริม จะช่วยประหยัดพลังงานมากกว่าตั้งอุณหภูมิต่ำ แถมยังเย็นสบายอีกด้วย ตั้งตู้หรือชั้นวางของติดชิดผนังด้านตะวันตกและตะวันออก เพื่อป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์ งด งดสูบบุหรี่ในห้องปรับอากาศ เพื่อลดฝุ่นละออง เครื่องปรับอากาศจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานอีกด้วย ล้าง ล้างเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนและรวมศูนย์ สองครั้งต่อปี เพียงเท่านี้การใช้เครื่องปรับอากาศก็จะไม่ใช่เรื่องหนักกระเป๋าอีกต่อไป ท่องไว้เลยนะ ปิด ตั้ง งด ล้าง